สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้ก็วันที่ 16 พฤษภานะครับ แตง เมลอนของเราก็ ปลูกได้ ประมาณ 9 วันแล้วนะครับ เราปลูกตั้งแต่วันที่ 7 นะครับ จะเอานะน่าจะที่ 7 ที่ 8 น่าประมาณนั้นนะครับน่าประมาณ 5-6 วัน น่ามันประมาณ 7-8 วันประมาณนั้นนะครับ เป็นไงนะครับ ถูกฝนด้วยนะครับ ฝนตกเมื่อวานวันที่ 15 นะครับ ตอน บ่ายๆนะครับฝนตกใส่นะครับ ตอนบ่ายๆจะตกเป็น ประมาณบ่าย 3บ่าย 4 โมงครับฝนตกเมื่อวานนะครับ ก็ เอาถึงขั้นติดที่ดินเต็มเลยนะครับดูครับ นี่ก็ รอย ทั้งเต่าแตงทั้งแมงกินูนด้วยมั้งรอยมากินใบนะครับ จนใบสร้อยหมดเลยนะครับ นี่ครับ เป็นเมลอนของเรานะครับ เมลอนสีทองนะครับ เป็นแปลงเปิดนะครับ เรา ลองติดตามกันนะครับ ว่าแปลงเปิดของเราจะ ออกมาเป็นยังไงลูก ผลผลิตจะได้ไหมนะครับ นี่ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ เราปลูกไปควบคู่กับแตงโมนะครับ ดู แตงโมของเรานะครับ นี่แตงโม อันนี้ก็ปลูกตั้งแต่วันที่ 7นะครับ แต่ตอนนั้นอันนี้ปลูกวันที่ 7อันนี้ปลูกวันที่8ใช่นะครับจำได้แล้ว อันนี้ปลูกวันที่ 7นะครับ อันนั้นจะปลูกเป็นวันที่ 8นะครับ นี่ร่วมๆไป 9 วัน 8 9 วัน อันนี้ แตงโมก็ได้ 9 วัน เมลอนก็ได้ 8 วันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ถูกฝนเช่นกันนะครับ แต่แตงโมงามมากนะครับ แตงโม อันนี้ไฮล็อกตอร์ปิโดนะครับ ตัวนี้พันธุ์นี้ไฮล็อกตอร์ปิโด ปลูกเราก็จะปลูกถี่อยู่นะครับ ว่าเราปลูกพื้นที่น้อยแต่อาศัย ต้นแตงเยอะๆนะครับ เราก็มาดู เม ลอนสีทองกันนะครับ ก็ ถูกฝนเมื่อคืน แต่เรายังไม่ได้เอาหญ้าแล้วครับนี่ เราทำเป็นแปลงเปิดนะครับ เราไม่ใช้ผ้ายางคลุม เราไม่ใช้ทำโรงเรือนนะครับ ไงเพื่อนๆมาติดตามดูนะครับว่าเราทำอย่างนี้ได้ผลผลิตไหมนะครับ ระหว่างเมลอน สีทองแปลงเปิดไม่ใช้ผ้ายางคลุมนะครับ แต่ใช้สายน้ำหยดนะครับ นี่สายน้ำหยดของเรา สายน้ำหยดของเราก็จะใช้ ระยะห่างของสายน้ำหยดนะครับ เราก็จะใช้ประมาณสัก 10 เซนนะครับ สายน้ำหยดนะครับ เราจะใช้ น้ำหยดประมาณ 10 เซนนะครับ เราจะใช้สายน้ำหยดถี่ๆเอาไว้นะครับ เพื่อนๆถ้าจะซื้อสายน้ำหยดก็ให้ซื้ออันถี่ๆนะครับ ประมาณ 10 เซนนะครับ เอาถี่ๆเลยนะครับ แล้วก็ปลูกก็ประมาณ 7 แถวนะครับ เมลอนนะครับ7 แถว เมลอนสีทองนะครับ นี่ครับเราจะปลูกควบคู่ไปกันกับเราเคยทำอย่างนี้ก็สมมติเราจะปลูกควบคู่ไปกับ แตงโมนะครับเพราะว่าเวลาเก็บผลผลิตก็เก็บพร้อมๆกันนะครับ เวลาเราเก็บแตงโมเราก็ได้เก็บเมลอนนะครับ เวลาขายก็ขายควบคู่กันไปนะครับขายทั้งเมลอนขายทั้งแตงโมนะครับ แต่เราขายส่วนมากเราจะขายราคาไม่แพงนะครับ สำหรับ เมลอนนะครับเราเคยขายก็ถูกๆนะครับเราขายไม่แพงขอให้ขายได้นะครับ เพราะว่าต้นนึงเขาก็ให้2 ลูกเหมือนกับแตงโมเช่นกันนะครับแตงโมก็ต้นนึงเขาก็ให้2 ลูกนะครับ เราปลูกหลายต้นเราก็ได้หลาย ลูกนะครับ ส่วนมากไอ้เมลอนเขาก็จะออกมาต้นนึงจะออกมาประมาณ2 ลูกนะครับถ้าเอาไว้หลายลูกอ่ะต้นลูกก็ไม่ค่อยโตนะครับเราจะไว้แค่2 ลูก นะครับ ก็งามแล้วนะครับนี่เมลอน แต่นี่ก็ เจอฝนตกนะครับเห็นไหมครับน้ำขังอยู่นะครับตรงนู้นสงสัยจะไม่รอดนะครับน้ำท่วมนะครับ เพราะตรงนั้นเราจะแก้ไขเจอทุกปีแล้วครับตรงนั้นแต่เราก็ทำไงเนาะเราได้ปลูกก็ต้องปลูกไปนะครับเพราะว่า ปีหลังก็อาจจะเอารถมาปรับมาเกตนะครับตรงที่น้ำท่วมขังนะครับ นี่ครับ ดูครับ เมลอนของเรานะครับ ก็ถูกขี้ดินมอมแมมเลยนะครับ มอมแมม เมลอนของเราก็งามอยู่นะครับนี่ถือว่างามนะครับ ดูครับงามมากนะหญ้าก็ยังไม่เอานะครับหญ้ากำลังเริ่มขึ้นแล้ว ยังไม่ได้เอาหญ้าเลยนะครับเราต้องรีบเอานะครับถ้าเอาไม่ทันไม่ได้นะฮะ เพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องเอาประมาณสัก2 รอบ 3 รอบนะครับฤดูฝนนะครับรอบแรกเราก็ต้องเอาตอนช่วงเราตัดยอดนะครับมันจะเอาง่ายนะครับ ช่วงระยะเราตัดยอดเรารีบเอาหญ้าให้ได้นะครับพอช่วง เราตัดยอดเสร็จปุ๊บละต้นแตงเขาจะเดินหญ้าเขาจะเริ่มขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาอีกรอบหนึ่งนะครับดูเราดูอีกครั้งหนึ่งว่าหญ้ามันจะแรงไหม นะครับหญ้าจะเยอะไหมถ้าเยอะเราก็เอาอีกนะครับ พยายามจะให้มีหญ้านะครับถ้ามีหญ้านี่ก็ จะทำให้ต้นแตงลูกแตงของเราไม่โตนะครับ เช่นแตงโมก็เช่นกันนะครับต้องรีบเอาหญ้าเลยนะครับ ก็เจอฝนมาก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ดูใบ ฝังดินเลยนะครับเวลาต้นมันดีดขึ้นไปก็จะทำให้ก้านแตงหักนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยงามนะครับเหมือนโรคจับอยู่เช่นกันก็มีบ้างนะครับบางแตงนะครับก็มีทั้งงามทั้งไม่งามนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับโตทันกันนะครับถ้า เราให้ปุ๋ยให้น้ำฉีดพ่นฉีดยาฮอร์โมนได้นะครับ แค่นี้นะครับ เรามาติดตามมาดูสวนของไร่แสนสุขของเรานะครับ ระหว่างแตงโมเมล่อนปลูกผสมผสานกันเป็นไงนะครับ จะผลผลิตออกมาแบบไหนจะได้ดีไหมนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ